กรณีของหักดิบสายเขียว ยาบ้าเม็ดเดียว นะ ก็ติดคุก นะยาบ้าเม็ดเดียวก็ถือว่าผิดแล้วนะชั่วโมงนี้ เพราะอะไรฮะเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับนะ ว่า เจตนา เจตนาของหมอชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เจตนาดีฮะ ยาบ้าห้าเม็ด นะให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้เสพ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ผู้เสพเป็นผู้ค้าก็จับติดคุก แต่ว่าถ้ายาบ้าห้าเม็ดสมัยหมอชลน่านก็ให้เอาไปบำบัดคุณต้องเซ็น ลงนามเซ็นให้เรียบร้อยเข้าโครงการสู่บำบัด ถ้าคุณไม่บำบัด ก็ถือว่าเป็นผู้ค้า เป็นโทษติดคุกเหมือนกันนะแต่ผู้บำบัดเนี่ยคุณก็เข้า ในพื้นที่ที่เขาจัดให้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย หัวกับหางมันไม่ตรงกัน หัวนี่คิดดีมากเลยระดับกระทรวงนี่คิดดีมาถึงขั้นบำบัดปั๊บ เอ้ยจับยาบ้าไปห้าเม็ดสมมุตินะผมยกตัวอย่าง จับยาบ้าไปห้าเม็ดปุ๊บนะเข้าบำบัดปุ๊บอีกสองวันมันเดินออกมาแล้ว <laughs> มันเดินออกมาเที่ยวในหมู่บ้านผมถามเนี่ย มันก็ไม่มีคนอยากจะแจ้ง ประชาชนก็ไม่อยากจะแจ้งว่าบ้านนี้เนี่ยนะมียาเสพติดบ้านนี้มีคนติดยาบ้านนี้ค้ายา ประชาชนไม่อยากแจ้งฮะ เพราะแจ้งไปแล้วเนี่ยไม่รู้มันจะเข้าเนื้อเข้าตัวหรือเปล่า เหตุผลเพราะอะไรฮะเพราะแจ้งไปแล้วเนี่ยเข้าไปบำบัดสองวันมันเดินออกมาแล้ว มันไม่เหมือนนักโทษ ถ้าเป็นนักโทษแหกคุกนักโทษแหกเรือนจำเนี่ย มันมีหมายจับเลย หมายจับแล้วคุณไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้รูปก็ขึ้นอะไรก็ขึ้น แต่คนที่หนีศูนย์บำบัดยาเสพติดมันไม่ใช่ตามตัวแบบนักโทษอย่างนั้น มันไม่ได้ตามตัวแบบนักโทษราชทัณฑ์ นะฮะบำบัด ไม่เสร็จสองวันเดินออกมาเดินเข้ามาในชุมชนหมู่บ้านตลาดมาซื้อข้าวซื้อของคนกลัว แล้วระบบราชการยังไม่มีระบบการติดตามตัวแบบนี้ ไม่มีการระบบการตามตัวแบบนี้หนีออกมาแล้วก็แล้วกัน นี่คือปัญหาใหญ่ที่หัวกับหางเนี่ย มันไม่สอดรับกัน ทำไมทำไม นะมีข่าวลือ นะมีข่าวลือว่า นะคุณทักษิณ คุยกับนะเพื่อนบ้านนู้นคุณเพื่อนบ้านนี้อ่ะผมบอกความลับคุณให้ก็แล้วกัน เขาไปคุยเรื่องยาเสพติด เขาไปคุยช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหายาเสพติด เหตุผลวันนี้เนี่ยถ้ายาเสพติดไม่คุยกับเพื่อนบ้านเลยเนี่ย ป้องกันแทบตายป้องกันก็ไม่ได้ป้องกันไม่ไหวฮะ ไม่ไหวจับกันไม่หวัดไม่ไหว วันนี้เนี่ยสามเดือนแรกของปีนี้เนี่ย ยาเสพติดเพิ่มจากปีหกหกเนี่ย สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จับกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วราคามันถูกลงถูกลงถูกลงหาซื้อง่ายด้วย ยาบ้ายังไม่พอฮะ กัญชา นะฮะกัญชามา ในสมัยคุณอนุทินต้องยอมรับนะฮะเมื่อวาน นายกเรียกประชุมเนี่ยคุณอนุทินหน้าไม่ดีฮะ เพราะนายกหักดิบเขาเรียกหักดิบ หักดิบก็คือสมมติคนติดเหล้าเลิกเหล้า คนติดบุหรี่เลิกบุหรี่หักดิบเขาเรียกหักดิบ หน้าตาเหมือนคนลงแดง <laughs> คุณอนุทิน เพราะเป็นคนเริ่ม ทำเรื่องกัญชามาเป็นเรื่องเป็นราว คุณอนุทินเนี่ย ทำเรื่องกัญชาเป็นเรื่องเป็นราวจนสายเขียวเนี่ย เขาปรบมือยกย่องคุณอนุทินว่าเป็นราชาสายเขียว เพราะอะไรฮะ สายเขียวคุณต้องเข้าใจนะคนที่ชอบเรื่องกัญชงกัญชาอะไรทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนมีอันจะกิน แต่วัตถุประสงค์ของรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ กัญชาเนี่ย นะมันไม่ใช่ยาเสพติดเอามาสันทนาการกันสูบข้างถนนโอ้โหเดินไปสมัยคุณอนุทินเนี่ยขอโทษนะ ในสนาม ในสนามกีฬาบางหมู่บ้านสนามกีฬาเดินผ่านปั๊บโอ้โหกินฟุ้งเลยกัญชานะฮะ คือคือกัญชาเนี่ยกลายเป็นเรื่องแพร่หลายจนเป็นสโลแกน ของพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นนะจำได้ไหมฮะ พูดแล้วทำ ก็คือนโยบายกัญชาเนี่ยแหละ แต่ณวันนี้เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนายกรัฐมนตรีให้กระทรวง สาธารณสุข ให้กระทรวงยุติธรรม นะฮะให้กระทรวง มหาดไทยสามหน่วยงานหลักเนี่ยมหาดไทยสาธารณสุข แล้วยุติธรรมเองไปคุยกันพร้อมกับทหารเมื่อวานนี้ เอาคุณพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เลขา ท่านรัฐมนตรีกลาโหมเลขาคุณสุทินซึ่งคุณสุทินเนี่ยเดินทางไปราชการที่มาเลเซียเพิ่งกลับมา ปรากฏว่าเอาสามหน่วยงานมาคุยกันนะคุยเรื่องกัญชาปุ๊บเนี่ยหน้าคุณอนุทินเสียเลยเพราะนายกหักดิบกลางวงเลยนะว่าเอากัญชา ไปเป็นยาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกให้ร้านไหนที่ขายอาหารเกี่ยวกับกัญชา ร้านไหนที่ขายกาแฟผสมกัญชาขายชากัญชา เตรียมตัวไว้นะฮะไม่รอดฮะ คุณไม่เลิกก็ไม่รอดนะฮะถ้าวันถ้าวันนี้ไม่เลิกซะก่อนสิ้นปีคุณก็ต้องเลิก เพราะเขาเอาจริงเรื่องกัญชาเมื่อก่อนเนี่ยมีเมนูกัญชา ข้าวไข่เจียวใบกัญชา นะครับกะเพรากัญชาก๋วยเตี๋ยวกัญชาโอ้สารพัดร้านไหนไม่ขายกัญชาต้องติดนะฮะ ติดว่าร้านนี้ไม่มีกัญชาเพราะบางคน กินแล้วกินน้ำซุปไปแล้วมันแพ้ บางคนเอาน้ำซุปเอากัญชาแห้งใส่ไปน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วลวกเส้นให้ ลูกค้าหมูตุ๋นมั่งลวกเส้นมั่งเสร็จลูกค้ากินไปแล้วเวียนหัวกลับไปบ้านเนี่ยคือฤทธิ์ของกัญชาที่บางคนไม่คุ้นกัญชาเป็นเรื่องของคนที่มีอันจะกินเอาตรงไปตรงมา มันเป็นเรื่องการบำบัดเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นนายกบอกว่า ถ้าอย่างนั้นอย่าขนาดนั้นเลย เอากัญชาเนี่ยหักดิบเมื่อวานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้รู้ตัวเนี่ยเมนูเกี่ยวกับอาหารกัญชากาแฟกัญชา อะไรเกี่ยวกับอาหารกัญชาขนมกัญชาคุกกี้มีนะ คุกกี้กัญชาเยลลี่กัญชายังมีเลยทุกวันเนี่ย นะ ต้องเลิกนะเพราะไม่งั้นมันเป็นเรื่องสันทนาการ มันมันไม่ใช่เรื่องนะการบำบัดการรักษาเพราะฉะนั้น สิ้นปีนี้ต้องจบหมดนะฮะ มาแก้ไขกฎกระทรวงก็คือเอากัญชานะเข้าไปเป็นบัญชีประเภทห้า ยาเสพติดประเภทห้า นะก็เทียบเท่ากับ ยาบงยาบ้าอะไรพวกนี้ นี่คือเรื่องที่หนึ่งคือหักดิบสายเขียวเลย คือผมรู้ว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย นะทำเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่พอใจ พรรคภูมิใจไทยแน่เดี๋ยวมีดราม่าเดี๋ยวมีดราม่าจากสายเขียวแน่นอน นะเห็นไหมฮะ พี่น้องครับเนี่ยเนี่ยสายเขียวทั้งนั้นนะฮะพี่น้องครับเนี่ยนะ คือเดี๋ยวมีดราม่านะมาจากสายเขียวที่เขา เขา มีอารมณ์สุนทรีพวกมีอันจะกินรวยพวกนี้รวยแล้ว นะครับก็มาสันทนาการด้วยกัน สูบกัญชงกัญชาอะไรก็ว่าไปแต่ว่าประเทศไทยมันยังไม่พร้อม เส้นสายปลายทางเนี่ยมันยังไม่พร้อม มาถึงกัญชาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจึงบอกว่าให้ทุกคนเตรียมตัวนะฮะมีคนทุกวันนี้ มีการขายฟาร์มกัญชาไร่กัญชา กันหลายที่แล้วลดราคากันเลยฮะหลายที่นครนายกเนี่ยผมไปดูเนี่ยสี่สิบกว่าไร่ เป็นฟาร์มกัญชาเนี่ยต้องขายทิ้งแล้วนะเพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่สนับสนุน นะทำฟาร์มกัญชงกัญชาคนซื้อก็ต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อย ส่วนคนขอโทษนะคนขายต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อยแต่คนซื้อปลายทางก็ต้องบอกว่าเฮ้ยซื้อแล้วมึงเอาไปทำอะไร ไปทำยาหรือเปล่าจดทะเบียนทำแลบเปล่ามีแลบนะ วิ วินิจฉัยนะแยกธาตุทำเป็นยาบำบัด หรือเข้ายาในตำรายาโบราณแผนโบราณหรือเปล่า กัญชาวันนี้จบฮะเข้าไปในเรื่องของ ยาเสพติดประเภทห้าแต่ไม่ได้จบ ใช้บำบัดรักษาได้อย่างอาจารย์ เดชานี่ได้ นะลุงดำเกาะเต่านี่ได้เพราะว่าอะไรฮะ เข้าข่ายกัญชากัญชายังรักษาได้มะเร็งนอนไม่หลับ กรนหลังกรนหนักๆเนี่ยได้นะเขาบอกนอนไม่หลับก็ได้หรือผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย กัญชาเนี่ยยังยังมียังมีประโยชน์มีคุณค่ามหาศาล แต่มัน เป็นลักษณะสันทนาการไม่ได้กัญชาเนี่ย คุณลองดูสิคนที่เลิกกัญชาเนี่ยส่วนใหญ่หนึ่งมาจากบุหรี่ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าวันนี้บุหรี่ไฟฟ้านี่น่ากลัวมากนะ น่ากลัวยังไงฮะ น่ากลัวที่ไอ้คนจับ ไอ้คนจับปั๊บจับจากจังหวัดนี้มันส่งไปให้ เมียมันขายที่ต่างจังหวัดคือกลายเป็นว่าสินค้าบุหรี่ไฟฟ้า ถูกจับที่หนึ่ง เอาไปขายอีกที่หนึ่ง มันไม่หมดอะสินค้ามันเลยไม่หมดเพราะไม่รู้ว่าของกลางมีเท่าไหร่ คุณไปจับมาแล้วของกลางมันมีเท่าไหร่นะฮะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเอาเข้า เข้าเป็นของกลางครึ่งหนึ่งอาจับมาสักสองหมื่น สองหมื่นพอร์ตก็เรียกนะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เอาหมื่นพอร์ตเนี่ยเข้า อีกหมื่นพอร์ตขายตลาดมืด เข้าไปซอยนี่เลย นะฮะ ต่อข้าวสารนะฮะเข้าไปนานา เข้าไปอะไรก็ว่าไปหน้าโรงเรียนทั้งหลาย ปรากฏว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันถึงจับไม่หมดไง เพราะว่ายักกันครึ่งหนึ่งยักวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งตำรวจเอาไปให้เมียขายเอาไปให้น้องเมียขาย <coughs> เปิดท้ายขายของ ตลาดกลางคืนเราลองไปดูดิ พอร์ตบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพียบเลย ถ้าเราจะเอาจริงอย่างที่นายกรัฐมนตรีว่าเนี่ย ต้องประกาศอีกสักรอบไหม นะประกาศเรื่องของวาระ แห่งชาติ เพราะวันนี้เนี่ยสิ่งที่คน คาใจรัฐบาลที่สุดตั้งแต่สมัยลุงตู่เนี่ย ผมบอกเลยนะสมัยลุงตู่เป็นสมัยที่สามารถทำเรื่องยาเสพติด ได้มากที่สุดแต่ไม่ทำเพราะอะไรฮะเพราะมีมาตราสี่สิบสี่ คุณสามารถเล่นงานได้เลยสารพัดจะบุกจะค้นไม่ต้องขอหมายศาลนะ จะเข้าค้นบ้านโน้นบ้านนี้เข้าผู้ทรงอิทธิพล ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปเนี่ย ไม่ต้องขอหมายศาลไม่ต้องนะนี่คือใบเบิกทางของรัฐบาลลุงตู่ แต่ไม่ทำ อยู่ แปดเก้า ปียาเสพติดระบาดมากที่สุดคือยุคลุงตู่ ลุงลุงลุงตู่เนี่ยเข้ามาเนี่ย ยาเสพติดนะฮะ ตบมือกันเลยนะฮะ เขานึกว่าจะมี ปัญญาแก้ยาเสพติดแต่ไม่ใช่ฮะ ค่ายทหารบางที่บางอย่างเนี่ยยังเป็นที่พักยาเลย ใช้ค่ายตัวเองใช้บ้านพักทหารตัวเองเนี่ย เป็นที่พักยาเพราะฉะนั้นยาเสพติดระบาดมากที่สุดคือปฏิเสธไม่ได้ยุคลุงตู่ ท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะ มาสามจับหนึ่ง คือมาสามคันเนี่ย มันจะมีรถคุ้มกัน หน้าหลัง แล้วก็รถคันกลางบางทีมาสี่คันบางทีมาห้าคัน รถยาเสพติดส่วนใหญ่จะไม่มาคันเดียว คันแรกเป็นรถสเกล คันแรกเป็นรถสเกลคืออะไรฮะเป็นรถที่ดูว่าข้างหน้ามีด่านไหม แล้วจะส่งซิกมาหาคนข้างหลังว่าจะปรับกลยุทธ์ไงถ้าข้างหน้ามีด่าน รถกระบะข้างหน้าเนี่ยไปดูแล้วนะขับกันห่างสัก สามกิโลสมมุตินะฮะก็ยังมีเวลาตั้งหลัก สามสี่ กิโลตั้งหลักได้ รถคันหลังเอาอะไรจะเปลี่ยนเส้นทางดีไหมอะไรไหม แต่ว่าถ้ารู้กันกระดาน ถ้ารู้กันแล้วมีการจ่ายเรียบร้อยแล้วกระดานตรวจ กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ขนกลางคืนไม่ได้ขนกลางวัน นะ ก็คืออะไรฮะ มาสามจับหนึ่ง มาสามคันแต่ให้จับคันหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่ได้ผู้ต้องหานะ ได้รถไปได้ยาไป แล้วจับเที่ยวเที่ยวหนึ่งเนี่ย หลายล้านเม็ดฮะ แต่สิ่งที่ผม question mark ตัวโตๆตัวเนี้ย question mark ไว้ก็คือว่าอะไร คือว่าอ้าวเฮ้ย การเผาทำลายทำไมตอนนี้มันเงียบไปไม่สังเกตอะ เผาทำลายยาเสพติดเนี่ยที่เขา ทำในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเห็นเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ก็คือใช้นิคมอุตสาหกรรม นะในยุคนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเห็นชัดเลย นะ ใช้นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน นะเป็นเป็นสถานที่เผาทำลายยาเสพติดเขาบอกนกแถวนั้น มาเออไม่ใช่เมาอะ หัวเราะบินไปหัวเราะไป <laughs> เผากัญชานกอีกานก นกกระยางแถวอยุธยาแถวบางปะอินบินไปหัวเราะไป <laughs> เพราะว่าเผากัญชาล็อตมหาศาล นกบินผ่านนกหัวเราะล่าเลยนะ คือ ตอนนี้คนสงสัยเรื่องการเผาทำลาย ว่าเอ้ยมันไม่มีระบบเผาทำลายเหรอ ถ้าไม่มีระบบเผาทำลายเดี๋ยวมันจะมีการเวียนเทียนนะ เดี๋ยวมันจะมีการเวียนเทียนนะ นะฮะซึ่งเจตนาดีของหมอชลน่านที่ผ่านมาเนี่ย ในเป็นอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยต้องปรบมือให้หมอชลน่านนะเพราะว่า เรื่องห้าเม็ดไม่ใช่เรื่องใหม่นะ ห้าเม็ดเนี่ยมีแต่มีมาตั้งแต่สมัยคอสอชอฮะ นะ ห้าเม็ดเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยคอสอชอผมขออนุญาตอ่านนิดนึงฮะมันเป็นประกาศของคอสอชอ หลายคนอาจจะไม่ได้ค้นนะพอดีผมค้นมา ว่าประกาศคอสอชอเรื่องยาบ้าเนี่ย เลขที่หนึ่งร้อยแปดทับห้าเจ็ดฮะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตั้งแต่ยึดอำนาจมาน่ะ ประกาศท้ายกำหนดให้ยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดให้เข้าบำบัดรักษา ไม่ดำเนินคดีเป็นคดีอาญา ซึ่งปัจจุบันประมวลกฎหมายยาเสพติดปีหกสี่กฎ กระทรวงกำหนดยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดเข้าบำบัด รักษาเช่นกันเพราะฉะนั้น หมอชลน่านก็ไม่ได้แก้อะไรมากมาย กับยุคที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามีด้อมเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะนะมันต้องการบูลลี่กระทรวงสาธารณสุข นะว่ายาบ้าห้าเม็ดมีตั้งแต่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้ว แต่หมอชลน่านเอามาขยับปีหกเจ็ด สิบปีแล้วฮะยาบ้าห้าเม็ดมีมาตั้งสิบปีแล้ว เอามาขยับปุ๊บแต่อธิบายไม่เป็น อธิบายไม่ถูกหรือไงผมไม่แน่ใจอธิบายแล้วคนไม่เข้าใจแล้วอธิบายแล้วคนบูลลี่ บูลลี่ทำให้เกิดหมอชลน่านเสียเซลล์ฮะ หมอชลน่านเขาคุยกับกระทรวงสาธารณสุข ขออภัยฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุยกับกระทรวง ยุติธรรม คุณทวีสอดส่องเนี่ย คุณทวีสอดส่องบอกเลยนะวันนี้นักโทษมันล้นจริงๆนักโทษล้นคุกอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นนักโทษยาเสพติดตอนนี้เขากำลังคิดนะ ว่าจะทำยังไงแยกเลยผู้ต้องขังที่ไม่ใช่ยาเสพติดกับผู้ต้องขังยาเสพติดเพราะทุกวันนี้ ร้อยคนเนี่ยแปดสิบคนเจ็ดสิบแปดคนกว่าๆนะตัวเลขที่ผมอ่านมาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นกลมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้ต้องขังยาเสพติดผู้ต้องหายาเสพติดฮะ นักโทษมันจะล้นคุกอะและไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไปดึงไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนักโทษอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้มาเป็นผู้ค้ายาเพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็มีความคิดในการแยกคุกลดปริมาณนักโทษถึงกำหนดให้ยาบ้าเหลือห้าเม็ดไง แต่ไปไปมาๆสังคมไม่รับเมื่อไม่รับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็เลยเรียกประชุมส่วนงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมว่าเนี่ย จากห้าเม็ดเอาให้เหลือเม็ดเดียวก็ผิด เม็ดเดียวก็ผิดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ต้นทางกับปลายทางเนี่ยเอาใหม่ ต้นทางคือตำรวจจับแล้ว คุณพินิจพิจารณาสมมติคุณมีครึ่งเม็ด แต่ไปดูประวัติมีครึ่งเม็ดมีหนึ่งเม็ดแต่ไปดูประวัติไอ้เนี่ยโหถูกจับประจำเลย ถูกจับประจำเรื่องยาเสพติดไม่ใช่ผู้เสพนะ เป็นผู้ค้า ถ้าประวัติอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำประวัติให้ดีขึ้น ทำประวัติอย่างนี้เสร็จปุ๊บเข้าไปดูเสร็จปุ๊บคุณมีหนึ่งเม็ดแต่คุณมีพฤติกรรมถูกจับบ่อย เป็นผู้ค้าอันนี้ติดคุกสถานเดียว แล้วผู้เสพเนี่ยเขาเอาใหม่ ตอนนี้ นายกรัฐมนตรีให้ค่ายทหารค่ายหนึ่งซึ่งเดี๋ยวให้กระทรวงกลาโหมไปพิจารณา เอาค่ายทหารเนี่ยจัดเป็น นะ เป็นค่ายบำบัดยาเสพติด ตัวจริงเสียงจริงเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงกลาโหมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม ทบทล ทอเนี่ย ของบรัฐบาลไปเยอะนะในช่วงโควิดฮะ ไปสร้างโรงพยาบาลสนามเดี๋ยวนี้ ศูนย์เปล่าแล้วทิ้งร้างกัน นะช่วยเลยฮะผมผมผ่านไปแถวแจ้งวัฒนะเนี่ย นะ ทำตู้คอนเทนเนอร์เป็นโรงพยาบาลสนามตั้ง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 ออกมาสีขาวสวยมากเลยที่ผ่านมานะเป็นร้อยเตียงนะ ดูแลทหารในค่ายที่เป็นโควิด ปรากฏว่าเป็นร้อยเตียงเนี่ยมีคนมารักษารักษา สิบคน สิบห้าคนไม่เกินยี่สิบคน ที่เหลือแปดสิบคนแปดสิบเตียงที่มันเหลือเนี่ยให้ประชาชนเข้าไปรักษาก็ไม่ได้ หวงอีก หวงอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เอาโรงพยาบาลสนามเนี่ยมาปัดฝุ่นไม่ใช่บอกว่าพังแล้วนะ ของบไปตั้งเยอะแยะรักษานายทหาร นะนายทหารเกณฑ์นายทหารประทวนสัญญาบัตรที่ติดโควิด โรงพยาบาลยังไม่พังนะโรงพยาบาลสนาม เอาโรงพยาบาลสนามเนี่ยมาให้ทหารดู ดูแลแล้วเอาคนพวกนี้ไปบำบัดในค่ายทหารฮะ แต่สิ่งสำคัญคือบำบัดเสร็จก็ก็มีรายงานปล่อยออกมาได้ คือชาวบ้านตอนนี้ชาวบ้านกลัว ชาวบ้านกลัวว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งยังเนี่ยขายยาเสพติดในหมู่บ้านรู้ทั้งรู้แต่ไม่กล้าบอกตำรวจ เพราะกลัวตำรวจรั่ว ผมเคยสมัยก่อนเนี่ยผมเคยอยู่หน้ารามคำแหงเนี่ย นะครับ จับยาเสพติดในซอยเทพลีลาเนี่ย นะเทพลีลาก็ รามคำแหง ซอยสามเก้าเนี่ยนะฮะ หรือจับแถวซอยมหาไทยนะลาดพร้าวร้อยสิบสองเนี่ย จับขึ้นรถเสร็จปั๊บคุมตัวปุ๊บเข้าวัดปล่อย เฮ้ยคือมันจะเกิดปัญหาเงี้ยบ่อยแล้วคนถูกจับมันก็มาเยาะเย้ยคนที่โทรแจ้งตำรวจ นี่คือปัญหาใหญ่ และที่สำคัญตอนนี้คือว่า วันนี้เราจะปราบยาเสพติดเนี่ยมันต้องได้ตัวใหญ่ ที่จับทุกวันนี้มันไม่ได้ไม่เคยได้ตัวใหญ่มันเลยไม่จบนะตัวเล็กเนี่ยได้ค่าขนทิ้งห้าหมื่น ผมถามนะคนจะทำงานได้เงินห้าหมื่นขับรถเที่ยวเดียวเนี่ย จากเหนือลงใต้เนี่ยมันก็คุ้ม มันเลยกล้าทำไงฮะ นะเที่ยวละห้าหมื่นนะฮะถึงแสนหนึ่งฮะ ขับรถหกล้อก็ดีหรือจะเป็นรถกระบะที่มี ใส่ยาเสพติดเต็มอัตราศึกเนี่ย ได้ค่าขนห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนเนี่ย คนมันก็กล้าที่จะติดคุกถ้ามันตกงานและยิ่งอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดอยู่แล้วมันยินดีที่จะประจนภัยเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วที่เขาจับได้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมบอกอะสามจับหนึ่งเนี่ย เขาจับได้ที่อยุธยา สังเกตไหมเพราะอยุธยาเนี่ย มันเป็นเส้นทางลำเลียงจากเหนือ ลงมากรุงเทพแล้วจะลงสู่ภาคใต้ อยุธยาเนี่ยจะเป็นทางผ่าน อยุธยาปทุมธานีนครปฐมคือสามจังหวัดใหญ่ในการพักยา ทั้งพัก ยาทั้งผลิตยาแบบโมบาย แบบเคลื่อนที่อยู่ที่สามจังหวัดนี้ฮะ อยุธยาปทุมธานีนครปฐม เป็นสามจังหวัดที่น่าห่วงที่สุดในประเทศไม่รวมจังหวัดอื่นๆนะ เดี๋ยวนี้จังหวัดอื่นๆแนวชายแดนตะเข็บชายแดนเนี่ยน่าห่วงหมด แล้วที่จับได้ล่าสุดเนี่ย ก็คืออะไรจับ ขับมาจาก เชียงรายฮะ ขับมาจากเชียงราย มาถูกจับแถวอยุธยาเนี่ย ถามว่าจะไปไหนตำรวจสอบสวนเนี่ย จะเอายาไปปล่อยที่หาดใหญ่ คือณวันนี้เขาเล่นตียากันอย่างนี้แล้วรถรถที่ผ่านมามันก็ชิ่งหมดอะรถนำขบวนรถอะไรพวกนี้ ถูกตำรวจ นะถ้ามีสายบอกปุ๊บเนี่ยมันจับแม่นปุ๊บมันลงล็อก เรียบร้อยฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้จับคาด่านฮะเดี๋ยวนี้ไปจับที่ไหนที่รีสอร์ท อ่ะเดี๋ยวนี้จับที่รีสอร์ทมันเลย ไม่ค่อยเปิดเผยบางทีไปจับที่รีสอร์ทจับได้ปุ๊บก็จับไม่หมด หรือจับได้แล้วก็มีการเคลียร์กันเนี่ยคือคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เนี่ยถ้าจะทำให้ได้เนี่ย ค่ายทหารช่วยได้เยอะ ทหารชายแดนไทยลาว ชายแดนไทยพม่า ชายแดนไทยพม่าตอนบน ชายแดนไทยมาเลเซีย ถ้า ถ้าดูแลด่านพวกนี้ได้ คุมพวกนี้ได้เนี่ย ลดลงแน่นะแต่วันนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าเราจะได้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ ในยาเสพติดมันมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ผลิตในไทยตอนนี้ค่อนข้างน้อยทำยากอะส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยเป็นผู้ค้า คนไทยนี่ก็แปลกไม่ค่อยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ <laughs> สังเกตทุกทุกอาชีพรวมไปถึงอาชีพค้ายาบ้าไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นแค่ผู้ค้าอยากเป็นแค่นายหน้าเท่านั้นคนไทยชอบเป็นนายหน้า ขาใหญ่เนี่ยเขาอยู่แถวพม่าแถวตะเข็บชายแดนทั้งหลาย ตอนเนี้ย เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดเนี่ยมันยังสู้เครื่องมือของคนพวกนี้ไม่ได้เลย นะฮะคนพวกนี้รู้หมดฮะว่าตำรวจจะอยู่ไหนเพราะซื้อข้อมูลหมด แต่นายกรัฐมนตรีวันนี้ถ้าแข็งขันอย่างนี้นะ ไปประกาศเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ประกาศที่สารคามประกาศที่ร้อยเอ็ดว่าเก้าสิบวัน ต้องเห็นผล ก็เลยเอาโมเดลที่ร้อยเอ็ดสารคามมาประกาศเมื่อวานนี้ ว่าเก้าสิบวันท่านอนุทิน ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านทวีสอดส่อง รวมทั้งฝ่ายความมั่นคงเก้าสิบวันต้องเห็นผล ยาบ้าเม็ดเดียวก็มีความผิดถ้าเป็นผู้ค้า ส่วน นะกัญชา กลับไปเป็นยาเสพติดใช้แค่บำบัดทางการแพทย์เท่านั้น ผมเคยมีคนอยู่คนหนึ่งผมเล่าอันนี้ความลับว่าจะไม่เล่าแล้ว นะ นะเขาเคยขายยาขายยายายาเยอะมากทุกวันนี้เล่นการเมืองท้องถิ่น นะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ดังเอาง่ายๆนะดังมาก นะก็ ก็มาถามผมว่ารู้จักนายตำรวจคนนี้ไหม ผมบอกผมรู้จักนะผมเคารพท่านอยู่ พาผมไปกราบหน่อยทีผมบอกพาไปกราบเรื่องอะไร เขาเคยช่วยชีวิตผมอยู่ สมัยนายกทักษิณชินวัตร เขาไม่เป่าผมเขาเรียกผมเนี่ย ไปคุยว่าจะเลิกไหมยาเสพติด ถ้าเลิกยาเสพติดเขาไว้ชีวิต ถ้าไม่เลิกยาเสพติด ผมตายไปแล้วทุกวันนี้ ผมก็เลยพาไปหา รู้ว่าวัตถุประสงค์นี้พาไปปุ๊บเขาไปเจอนายตำรวจท่านนี้เนี่ย นะเขากราบที่ตักเลยนะ ขอบคุณครับที่ไว้ชีวิตผมพูดอย่างเงี้ยผมแบบทับน้ำตาไหลเลย นะขอบคุณมากครับที่ไว้ชีวิตผม เพราะถ้าไม่มีท่านในช่วงนั้นน่ะ ผมเป็นเป็นหมาไปแล้วเป็นหมาข้างถนนตายข้างถนนไปแล้วเพราะตอนนั้น ผมต้องบอกนะ แถวปทุมธานีเนี่ย ตายกันเป็นเบือเลยนะ แต่ตำรวจจัดการขึ้นบัญชีดำปุ๊บจบเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าตำรวจขึ้นบัญชีดำเนี่ย คนพวกนี้ผมว่ากลัว กลัวถูกเป่าฮะ ระดับผู้ค้า มือสองมือสามมือสี่เนี่ย กลัวถูกเป่า นะเหมือนสมัยนายกทักษิณถ้าทำอย่างนี้ได้นะไม่รู้ว่าใครเป่าด้วย รู้ว่ามันเป็นบาปไหมเป็นบาปแต่ว่าคนพวกนี้เอามาทำลายชุมชนไม่ได้เอามาทำร้ายเยาวชน เดี๋ยวนี้เยาวชนติดยาบ้าติดบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะ ผู้ค้ายาคนนี้ ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมันเนี้ยนะ เขาก็ขอบคุณผมมากนะที่พามาพบนายตำรวจท่านนี้ ตำรวจท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ย กูให้โอกาสมึง แต่ถ้ามึงกลับตัวกลับใจ นะครับ ก็อยู่รอดถ้าไม่กลับตัวกลับใจตั้งแต่สมัยนั้น ที่ถูกขึ้นบัญชีดำ นะแล้วไม่มารายงานตัวเนี่ยโอกาส เนี่ยเป่าเนี่ยเอาง่ายเป่าดับเอาง่ายนะ เลยรอดไปทุกวันนี้ มีชีวิตเป็นนักการเมืองนะส่งข้าวส่งของ นะเข้าห้างสรรพสินค้าใหญ่โตนะฮะเป็น ผักผลไม้ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยยาบ้านะครับ มันแทงใจคนไทยแล้วได้ใจคนไทยมากนะครับแล้วคุณอนุทินบอกเลยนะ จะทำเหมือน ดี อี อ่ะ กระทรวง ดี อี ก็คือกระทรวง เกี่ยวกับเทคโนโลยี ถ้ามี call center ตัดสายเคเบิลนะจากไทย เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากไทย ไป พม่าเนี่ยเนี่ยคนทำอยู่สายสายไหมเนี่ยนะเขตสายไหมเนี่ย ไปเช่าห้องเช่า นะแถวสระแก้วแล้วก็ลากสายอินเทอร์เน็ตสายเคเบิลข้ามไปฝั่ง พม่าไอ้ฝั่งเขมร ก็ไปทำพวก call center เหมือนกันนะใช้หลักการเดียวกันคุณอนุทินบอกใช้หลักการเดียวกับกระทรวงดีอี คืออะไรฮะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ชายแดนไทยเนี่ย ที่เป็นพม่าเป็นลาวที่เขาไม่มีน้ำไฟเนี่ย เขามาขอต่อญาติเขามาขออนุญาตต่อมิเตอร์นะบ้านเรา มาต่อมิเตอร์ชายแดน นะให้ นะลาก สายประปาเข้าไปลากท่อประปาเข้าไปลากสายไฟฟ้าเข้าไป คุณอนุทินบอกว่าถ้าพบว่า ไอ้พวกที่มาขออนุญาตตามชายตะเข็บชายแดนเนี่ย นะมาขออนุญาตต่อมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ แล้วไปให้บริการ นะไอ้คนค้ายาผลิตยา จะตัดน้ำตัดไฟชายแดนทั้งหมด ไม่ให้ข้ามไปแล้วทั้งไทยลาวทั้งไทยเขมรทั้งไทยพม่า ไม่ให้เข้าฮะ <coughs> นายกประกาศเลยว่า สิ้นปีนี้ เก้าสิบวันต้องเห็นผลนี่คือคือไทม์ไลน์ที่หนึ่ง เก้าสิบวันต้องเห็นผล นะเก้าสิบวันต้องปราบได้ยาบ้า เอากัญชาเข้าไปในบัญชี นะ นะเข้าไปในบัญชียาเสพติดประเภทห้า เก้าสิบวันต้องเห็นผลขึ้นบัญชี ขึ้นบัญชีนี่สำคัญนะรายใหญ่ใครเป็นรายใหญ่ใครเป็นรายย่อย แล้วเตรียมมหกรรมยึดทรัพย์ครั้งยิ่งใหญ่ ผมเนี่ยอีกนิดนึงนะ เพิ่มเนี้ย ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่มสิครับ เพิ่มรางวัลนำจับเพิ่มรางวัลชี้เบาะแส ผมอาจจะต้องไม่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 ต้องมาจัดรายการก็ได้ <laughs> วันวันหนึ่งจ้องชี้เบาะแสนะผมอาจจะรวยก็ได้นะ เพราะถ้าเกิดยึดทรัพย์เมื่อไหร่ผมจะได้ส่วนแบ่ง จากการยึดทรัพย์ นะถ้าคดีจบแล้วเนี่ยเพิ่มรางวัลนำจับสิครับ เพิ่มรางวัลชี้เบาะแสสิครับ นายกรัฐมนตรีบอกเก้าสิบวันเนี่ย ต้องเห็นผล นะแล้วสุดท้ายเป้าหมายปลายทางคือปลายปีนี้ต้องจบหมดโอ้โห อันนี้ถือว่าได้ใจ เมื่อวานได้ใจแต่ผมไม่รู้นะ ว่าบรรดาส้มทั้งหลายด้อมทั้งหลายเนี่ย เขาจะเอาไปแปลงเป็นอะไรหรือเปล่านะเขาจะแปลงเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะบ้านเราเนี่ย มันมีสามสี่เรื่องที่จะต้องแก้ไข นะอย่างท่านเห็นไหม ยกพลขึ้นบก ที่พัทยาที่ผ่านมาเนี่ย นะประเทศไทยเนี่ยบอกเราไม่มีโสเภณี <laughs> ไม่มีโสเภณี แต่เวลานะกองทัพอเมริกัน นะซ้อมเสร็จนะยกพลขึ้นบก ที่พัทยาทุกทีมันมาทำอะไรฮะมาสวดมนต์หรือก็ไม่ใช่นะฮะ ยกพลขึ้นบก บ้านเรามันมีหมดอะเหล้าเบียร์เหล้าสุรายาสูบกะหรี่ มีหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยอ้าวแก้ไปทีละเปราะตอนนี้แก้ไขเรื่องยาเสพติดให้เรียบร้อยผมว่าชาวบ้านตบไม้ตบมือ แล้วมันไม่มียุคไหนทำได้อะนะถ้าไม่อาศัยความร่วมมือ โดยเฉพาะกองทัพภาคทั้งหลายผมว่าสำคัญ กองทัพภาคตำรวจภูธรตำรวจจังหวัดตชด คือถ้าบูรณาการกันเงี้ย เท่าไหร่ก็เอาอยู่แต่เขาดูหัวว่าถ้าหัว หัวสายเนี่ยหางกระดิกแน่นอน ถ้าหัวอย่างเศรษฐาเนี่ยเอาจริงเนี่ย ยาเสพติดผมว่าหมด นะ คือใครบอกว่าคุณทักษิณก็ไปคุยกับนะ พวกชาติพันธุ์หรืออะไรเปล่าไม่ใช่ฮะ เขาคุย กับ เรื่องการป้องกันยาเสพติด นะแต่เขาไม่บอกใครนั่นเองอันนี้ผมเอามากระซิบให้ท่านฟัง นะมันก็ทำให้เกิด ปัญหากระเพื่อมมาว่าทักษิณไปยุ่งอะไรกับเมียนมาไม่ใช่ฮะ เป็นเรื่องการแก้ไขปัญญาปัญหายาเสพติดไทยกัมพูชา ไทยเมียนมาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้นะฮะว่าเรื่องดีๆอย่างนี้ก็ ฝากเชียร์รัฐบาลกันด้วยขอบคุณทุกการติดตามชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ